วสว,วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมนเพื่อนคนทำกเกษตรสำหรับท่านใดเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำดวยครับรเ้อไปเลยแจ้งเสือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาโมนนี้พี่น้องเป็นเสาวันศุกร์ที่13พันว่า2,567พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระเบือทางอันบ้านหน้าเมืองหน่อยอำเภอพัองโคนจังหวัดสกลนอครท่้นพี่น้องเด้อพามาเบ่งบรรยากาศตลาดาพี่น้องพ้ามาสอบถามร,ราคางัวพี่น้องราคางัวราคา่อยแต่วก็เมื่งงัวไอยกับบลายป็นไรทด้นพี่นอ้นองมาพี่น้องมามาเบ่งน้ำกันท่้นพี่น้องเด้ออันนี้ก็แม่ไม่ลูก แม่ลูกแดงๆพี่น้องมาทั้งพี่พี่น้องมาเจ้าของคุณเบญูมาทั้งพี่เห็นงวดไทยตัวหนึ่งแม่หนึ่งผลบ่มีลูกบนบ่มีจเจ้าของบ่มีเบื่อไหมฟังนี่ดิอืมลูกมองง่ายเหเนาะได้ยักเดือนแล้วนี่เดือนที่เก่าครับคุณ่็เดี๋ยก้าเดือนแล้วอีกเดือนหน้าก็ออกเนาะจต่ก้อเดือนนี้ครับเ็นงวดไทยง่ายดิเนาะแม่แมไทยใหญ่พี่น้องงามเลยไทยใหญ่แบบมันเป่นมา คนไปมันได้ลูกกักตัวหรือลูกสามตัวแล้วครับโอ้คุณว่าลูกสามแล้วสูงเท่าะไรกุมสูงสูงกับประมาณเท่าไรล่ะร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเปอซ็โอ้นุ่มงามเนาะโอ้นุ่มงามเต้านุ่มดีพี่น้องหมอนุ่มงามงามเบิดพี่น้องเป็นว่าไทยใหญ่พี่น้องไทยใไงประมาณโ่อบอกแล้วไทยสออกลูกแล้วพ่อมันสมยังไงผสมบัก สมโตครับสมโตสมพอพันเนาะเจ้าพอพันใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่ใหญ่ราคาราคาเปิดไปสายไปเลยราคาเปิดไปสองหมื่นหกพันห้าร้อยสองหมื่นหกพันห้าร้อยราคาเนี่ยบวกส่งเราไปนี่กะคันโบลรถไหลกะส่งครับโอ้หันบลรถคหันรถบลหลายเพิ่นว่าส่งส่งลอยโลอยู่พรก็ถูกเนาะเด้อสองหมื่นหกพันห้าร้อยเนาะงามอีเลยพี่น้องเป็นตะเลียงอยู่เป็นหัวไทยเนื้อหนังยังสดอยู่พี่น้อง และข้าเศ้าหกห้าร้อยและ้าเนี่ยยังต like ิดต่อได้อยู่เพื่อว่าหารุดว่าหลไรในทรงไก่ทรงลอยลอลกอยู่พี่น้องของหอยสุนทอนเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดเจ้าพี่น้องเด้อเลยสใจรับผู้เข้ามาเลยไม่นั่งกับแม่น้องของผมนะครับก็ได้แม่นี่ตัวนี้เปิดไว้หาพ่นหาครับ 15500 15500เนาะแดงจัแซ่บตาแมนางหัวแดงพี่น้องตัวนั้นเด้ซั่นบ่แม่นของผมครับ้ผมบ่เอาครับบ่มีตัวนี้เนาะหมูสันครับ15500ผมบ่บ่หูยาผมันหมูสันเพิ่นว่าเป็นัวแดงจแซ่บตาครับตัวนี้2โเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเรื่อยๆพี่น้องเออเครื่องดเบิดยกลูกเป็นเนื้อหรือเป็นเลี้ยงเนก็ได้เลี้ยงก็ได้โอ้ไปได้2ด่างเนาะอืมเพิ่นได้ลูกจักตัวฮะ เขากบีลูกลูกเอามานพ่อพ่อแม่ก็ได้เพิร่วาแม่กมานนะสันสูงงลอยสาสิเท่าไรสเจ็ดสามแปดทุนบอเนาะเท่าไรลคาเพิ่นาหนึ่งสี่พหาร้ยเนาะอุ้ยตายประค่านี่ฮะสดดาบกนห่งพนหาร้อพี่น้องหอยสายันกูได้สนใจและโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์แปดเจ็ดหศ เจ็ดเจ็ด so พี ix, so ่น้องอะไรสนใจทั่มาด้วยพี่น้องเอ้ยบักคาดิไหมบางนี่ก็สนบางนี่ก็ได้รข้าวบ่หนิโอ้มันเดือบักนี่ขี้เดือดตำดาคนอยู่เลยเป็นแม่ซิบหาหาร้อยมือหาผ่านหาลอยเนาะสำหรับเชียงเหนือพี่น้องเลี้ยงก็ได้เนาะมันมีปัญหาบ่หนิมีแต่ครามันเตลูกตายโอ้มันเตลูกตายห่วยอ่ะมันเป็นอาลงเชียงลงเตลูกตายล่ะซิบหาห่าร้อยเนาะ ปิดเชียงเหนือพี่น้องราคาสิบหามื่นหาพันหารอยราคาต่อได้อีกเนาะหออยเขียน้อยเชียนนี่เนาะเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสเจ็ดหนึ่งสองดหหยเจ็ห้าศูนห้าด้วพี่น้องเด้อู้ใดสนใจกับทรเข้ามาโหลดสำหรับเชียงเนือ้อพี่น้องเด้อเงี้ยนี่นั่นโอ้ใช้ด้ลูกมัดิเป็นว่าลูกเยกขายไปแล้ว ไดลูกทั้ตัวเลยฮึบักเขาสามบักสองบักลูกประมาณสองเลยเนาะบักเกินสามเนาะความสูงกับสิรอยสามสิบเจ็ดคนละพี่น้องราคาเนี่ยหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่พี่นอ้องงวดเลยหมื่นหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาต่อรองเลยตัวนูน้นนี่แม่นบอลน,นี่งวดลานี่เขาได้งวดตัวนี้แปดพันหามันเชื่อมาไปนี่ คุณว่าแปดพันาวั่นราคาต่อได้แปดพแม่นี่บอนี่ก็งัวไทยง้วลี่ราคาแม่ลูกนี่สิบสองหลูกส่ผูแม่ก็ลอยสาแม่นันน่นเด็เลนัน่นเด็ดอันเอา้อาวมเช่นี่บอกต้องรดตัวมีพี่นอ้องต้งรถจักบาท,ทั้งรถนี่ขายอะไรจักบาทเขายจักบา,ท,า,า,กบาท,ทั้งรดนถเนา มือเดียวยเก่าพันมือเดียวเนาะเดียวอยู่สีตัวนี่น้องเนะอานเน้อหอยว่นอน,อน,อด,นาาด้วยพี่น้องด้วยเบอร์ติดต่อเบอร์ซูดแปดห้าหกสี่สามห้าแปดแปดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อยสำหรับง่วนแม่นี่เป็นงว่วนไทยสำหรับคุ้นมักแปดพันพันหน่วยแปดพันเนาะแปดพันหาเป็นงว่วนไทยพี่น้องแม่สาวบ่ลนี่ยูได้ลูกแล้วแม่ แม่สาวน่ะเราพอนุ่มยังหน่อยอยู่เรือลาดแม่ลูกงัวเรือลาดงัวเรือแต่ว่าเป็นงัวลาดใช่ไหมพี่น้องเขาเอิอนเรือลาดนี่ลูกกับลูกเรือลาดขึ้นกันทังข้างไปเหรอเจ้าของคนเจ้าของบาอยู่ด้วยเรืลาดนี่เรือลาดจักบาทอรือเรืลาดโอ้หมื่นสี่พันนี่เนาะลูกกัก็ตัวรเลเพิ่นว่าลูกแรกว่าประสันพี่น้องเป็นงัวเรือแต่ว่าลาดเนาะ เรลาดพูนว่าเรลาดลูกตัวเถิกบอลูกตัวเถิกด้ยลูกเถิกแล้ค่าสิบสี่หาร้อยเนาะค่าต่อรองเอาด้วยพี่น้องด้วยหอยตีเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์แปดศูนยแปดศก็1 8เกาหนึ่งแปดกหนดา้สนพี่น้องผู้ใดสนใจและโทรเข้ามาเลยพี่น้องสองหัวใจสองหัวใจได้พี่น้องลูกเล็กย่างดีลูกเถิกพร้อมนี่พี่น้องพนว่าลูกเล็กนี่แม่ลูก เท่าไดร่เลยแม่ลูกเนี่สมองหมื่นสามพันนั่นลูกแรกเนาะแม่นีลอยเท่าไหร่ขั้วมุงสูงเท่าไร่ามสอยู่แม่ลอยสามสิบลูกตัวผู้เป็นลูกตัวที่แรกราคาสองหมืนสามพันราคาเนี่ห้องไหวเนาะเป็นว่าห้องไห้ซื้อว่าสันเพื่อค่อเขาเจ้าต่อพี่น้องทรงทรงทรงวัสนไนกลกคุณอกอันเมียนางนี่เดี๋ยวสันเมียมมานบอเนี่ องคือลองอยู่เองจักบาทแม่นี่นี im uh, uh, <S <s ่สิบสี่หมื่นหมื่นสี่พันหาเลยด้วยพี่น้องเด้อตัวไดคือเก่าตัวนี้ก็ไดพี่น้องกระร้อมทรงจักลู่เลยบางหาสิบด้ยหาเป็นวาทรงได้อยู่หาสิบล่สิบสามวันทีโอ้สิบสี่หาหลายพี่น้องแม่นี่เศร้าสามหาหลายบ่ทรงห่อไสโกรกไก่สดาะ เบอร์ติดต่อมาเบอร์0 8 4ย์4ปดสี่หนึ quiero, no, ่งห้าสี unten, ้อย์สียไม้เลขอสีเนาะนี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรกับมากเลยพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนี่แม่นี่เป็นแม่ลูกเนาะลูกแม่หรือลูกผรูเหรอเอาดึงมาดูเหรอเป็นวัวเป็นวัวเม่พี่น้องลูกมันเป็นลูกแรกบ่ลูกตัวที่สองผู้ลูกคนพี่น้อง มาอีลามาหาแม่เนี่ยวะอีอนี่มาจากแมงเลยเหมือนโอ้ลูกง่ามมีตัวเหรอเนาะสองหมื่นสามพันหารอยแม่กับลูกด้วยพี่น้องเด้อนี่นี่พี่น้องราคาต่อรองหนึ่งช่วงบ่หรอบ่ได้๋ยวไ,ไปช่งเนาะมาเอาเองสักสามหารอยนี่แม่นี่สูงรอยเศร้าหาผัเนาะกูดได้สนใจด้วยพี่น้องเด้อราคาเนี่ยยังต่อได้อีกอยู่สักสา 3, มหารอยเนาะห้องหอยอ้วนเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์เก้าหกสี่หกสามศูนย์เจ็ดสองเก้าพี่น้องผู้สนใจมาโตมากแ,แม่ขาวนี่สิบสองเนาะมีลูกป่นี่ในห้องโอ้แยกลูกไปแล้วเป็นแม่แยกลูกสิบสองหมื่นสองพันพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทษเขามากฮะราคาห้าองเรา่ายังส่อวนตัวอ,อีกพี่น้อง อุ๊ดได้สนใจกับโท่เขามาหาหอยอ้วนด้วยพี่น้องเด้อหอยโตง่ตงบ่กมืวของหอยยุ่นมันมั่นบ่นี่มั่นครับม,ม,มั่นโอ้แม่มั่นพี่น้องแม่บงใหญ่สูงอร่อยซีพอด้อเนาะโอ้มันลูกแรกนี่บ่ท้องแรกบ่นี่ท้องที่สองครับอู้เพิ่นว่าท้องสองวัดสันเท่าใดราคาเพิ่นราคาสักหกหาร้ารอยครับสองหมืน 6, ห่นหกพัหนหาร้อยราคาห้องเนาะง้อลุนด้วยพี่น้องขอบตาดำพร้อมด้วย พี่น้องขอบตาดำพร้อมเส้าหกขาลอยเนาะราคาห้องต่อร่องเลยพี่น้องเบอร์ติดต่อบเบอร์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสามสามสามแปดหกสามเก้าหกด้วยพี่น้องเด้อขอบตาดำเจ้าดีพี่น้องนี่กูได้ทามาขอบหูดำขอบตาดำพร้อมดิราคาสองหมื่นหกพี่น้องแต่ว่า นี dos, ่นี <Wha> ่นี่ชอบตาดำปอบตาดำปอบหูดำตามที่ถามมาเลยพียพ้่น่ปล่อยตัวด้พี่น้องเด้อผูได้สวนใจโทร่เขามัสิบสองหาร้อยม่มันนี้เนาะนี่พี่น้องค้นว่าขายแล้ววาสันสิบสองหาร้อยบมื่นสองพันหาร้อยวสนนี่พี่น้องตัวบางใหญ่ด้วเด้อบ่ได้หน่อยไปได้ดีราคาสิบสอง สามงวัวลาดสมัยตะกี้เนะาะราคาถึงหังวเลยหัวเลยเพิ่นว่าลูกเลยอ่ะผสมลูกแม่ยังดีเนาะเพิ่นว่าลูกแม่ผสมลูกแม่ลูกกับลูกเลยเพื่อนพี่น้องเท่าไหร่แม่ลูกนี่สิบเจ็ดอยเพิ่งว่าหมื่นเจ็ดพันหารอยพี่น้อง ราคายังต่อร่องได้อีกเนาะพี่วายแม่สมแล้วเรียบร้อยพี่น้องหอยไพ่บานนอนผู้ได้นใจโทร่มาสอบผ่าเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์แปดสามศูนย์แปดสามห้าสามห้าห้าสามห้าเกด้สอใจโทมาพี่น้องโอ้ทนใค่าน้ำมันหกพัารตัวละตัวละเราจะซื้อขายกันล่ะเาจั้งคนเดี่านแม่บานแม่ม่านแมม่ัก่วเพิ่ได้ติดสัาวันแนันเนมาเป็นปดนน่เนาะ นี่พี่น้องบอกนี่เมื่อกี้นี่ขอบตาดำสีแดงตัวนี้ขอบตาดำสีขาวนี่นี่มีฟองเหยื่อเลยนี่ดำบวกขอบตาดำด้วยเนาะครับนี่พี่น้องเพันบารละค่าเท่าไหร่ก่อนสิบหกทั้งสองนี่บ่ตัวเดียวโอ้เตเตเมมันนี่ครับมั่นมาหนี่ก็ต้องสงสัยสงสัยเนาะครับโชคดีไปเนาะทำมันมั่นเนาะราคาสิบหกพันบาทพี่น้องอันนี้มอเมนลูกมันนี่เนาะสิบหกสิบหก ูงลอยสีฮอดิน้สายหูจังหน่อยขอบตาดำอยู่แลวค่าหมื่นหกนอันบักเถิกนันเด้บานนีมื่กับเจ็้อยบักเถิกนมืเี่พี่น้องนี่นี่หมจรยผู้ใดสนใจจะทรเขามาเบอร์ติดตเขาเบอร์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหเจดสสี่แล้วพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจจะทรเข้ามาเลยพี่น้อง ขอบตาดำอยู่ะด้วพี่น้องตัวนี้สีขาวพร้อมไม่ใช่เลยมาแล้กันมังกรยูนิมิโฮซานเผื่อน้ำเฮาหด้ลยโอ้น้ำบ่อเขาเชียงแดงนั่นฟอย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 หายวิมานเบ่อบ่้า มันเป็นแตงเรื่องว่าตาบานอยู่บ่เห็นไหมก็ต้อร้องกับกระท่มดาเออท่านยูไนต์ร้องตาเปิดยูไนต์กู่หลอดพี่น้องต่อสายโอ้โหน้ามันหายโอ้โหแมลูกพี่น้องลูกเถิกลูกเลแม่เลี่ลาดเลี่มั่วเลี่ลาดแต่ว่าเป็นงัวเลี่แต่ว่าหันออกลาดเลี่ลาดเนาะลูกลูกแรกบอก เป็นวาลูกเล็กได้พี่น้องว่าเรี่ลาดราคาหลายปเดลูกหมื่นสี่พนเนาะลูกเลกบุ๋เปนวาลูกเลกราคาหมื่นสี่พันพี่น้องขออยหอยไผว่านอนด้พี่น้องเด้อเบอร์ติดตอเบเบอร์ศูนย์แปดสามศูนย์แปดสหเด้อพี่น้องเด้อหอยไฟว่านอนพี่น้องผู้ดดสนใจและโทรมา